มาเลยดอปุ๊ดอเวทีนกูพอเลยกว่าจะตากระสอตีนผ่าตบโลกระโดดดอปุ๊ดอเวทีิตัวันย้ายที่นี่เว้ได้ตากระสอเลย PPTV ออนไลน์ตากระสอดค่ะเอาเวกลัวเลยเว้ได้บ้าค่ะไม่อ pues อ mm นไลน์ตาคอนเฟิร์มกระโดดเว้ได้ตับโลเลยนี่เลยนี่ตาคุอเธอแล nah ้ก็เกท่อนนี่เด้อเตเว้ได้เลยก็ไม่เวตาคุอเธอละไม่เอาต่อกระชวยกระชอนนี่เนาะ ตากาซอนใครหนีพพีีทีวีออนไลน์กวัวเหล่วเว,วดา้าคู่ตโตเลยอยู่กลัเตวิดาเมนออนไลน์สัญญาคืนอำนาจให้รัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งหนอเอาเวนี่มีตากาซอคู่ตโตเตวิด้าแล้วไม่เอาอะไรหนีเออหลอกก็หลอเวดาตีเตวิาดเนนเวาเลยต,ตาคือเธอไม่ไหวตอนนี้กี่เหี้ยเรากี่เวดาตาสูตาของมองตีหรือผ่านี่เลิบเปิดูอัดโตอัดซิบุลละชัวคลืนนี้เนาะ ตากะโซกุแล้วได้ไปคิชิคุยคุยคิโตคิชิเยแพวขออนาฤติชิตะชิโคบะนี่ก๊กๆเลยๆแพอปคุยมะเกตะจิตะมอดดีบานี่หรออืมเอาเวนี่ดูไม่ไว้ได้ไม่อแหลตะเอ้อหลอดเด้อตะมีเกตลาลิโชมุตะตาเอาเวเตียปาเชวะดาบาลีตะมีเกตลาเกนี่ดูตะวอยันนี่ดูประโยชน์ตื้อ l a keveda a party dit dipa mo lu lu law kho veeda ni ni ko ban ne khu tho ne khu ko law a kho da na ni di le di le di tai ja pa jeveda le dit pri ba ba mu lu kho da le pa la ke ra ta si ta me ti dipa ni ta pe ti do kho glo te due u veeda le li de dang zo di ku veeda su me nya pa la pa phla no ta ta glo kha ni me veeda dvb pa yo ta ka so เอาเวสีเวดาจิจาอีเตเวดาก็ไปหยอหรือลต่เพอออจ์กออกาั้วไกเลก็คุณหลอดจุละทอมไม่ออนไลน์นี่หนอไม่ออนไลน์นนอกจากนั้นเวนี้ปาพลาโตเวดาเนาะเตเวดาเลยเมียนมาจะจักการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยเตเวก็ไปหยอกก็บคือเธอตาคือเธอต่บลอยใหญ่นี่เดอไม่เวดาตาคือเธอเลยอัตบลีเลยประกอบดิโมแกราซีโดยมีหลายพรรคการเมืองเข้าร่วมอย่างบริสุทธิ ยุติธรรมในเวลาอันใกล้นี้ดอตตาโครเวดาโปรเจเนนในเทวดากับป้าคือเวดาปาฏิหิยติธภากัน1ลบเปรเวดาดบิผุดอกะเมเวดาตาเปรละอซออทุยอตองอลูนี่หรอเวรนี้เทวดาตาคือเทอมมีวีบ่มีสิ่งหยาบตาเสอมอฟามีเฮเกเท่านี้ตักเฮโลกีเวดาตาจูตากับหมอติธภาเลยเปดออซออจูบูเอาดิเมเวดาเดโมคราซี อกเลนี่ล่ดิมเรซีอาเลแต่ามีดิมกเรซีนนก็มีราปเปติโนพันธ์นก็ไม่เออด้อไอ้ไ้ปัเปติโนพันธ์ต้นนพเลยรือว่าุณท่านชิลุนี่เ,เลาาเนนเยเนนนนลไม่คว,ว่าจะเล่นหันัในใครตอนนี้กวงดไว้ได้ใจเต็มได้ตอีตั้หลุดที่ไนี่เที่ตอนนี้ยเตือที่ตุก็นเ่ี้ม่อะไรอน้องแจนเอาไว้หร ปากคาทวดาเลยอาเลตที่รอไวดาแต่เอาเวจอปูตินเนาะพาลีคู่กันนี้แผ่ไว้ไดาเลยหาไว้ด้เลยมอสโกอัสเชนโตคาเนาะเพนี่นี่แหเจวีดาเลยเอาเวเลวีดาโยูกเวดาประชุมสัปดาห์ปรมาณูโลกเนาะอ่าปรมาณูนิวเคลียร์อ่าขอคู่โดเพล็กอตาอุคุเอาเวเลเอเวดาเลบ้าตำมาเวดาเลยรัสเชโกวิบลอนี่เดาเวตูลเว้ไดาแต่เอเวลาดิเดมิอาปูติน รัสเซียก็คู่หนอาไว้เต้ไปอเวน่าปูตินบ้าขาดตั้งยทากลตตินผ่านี่รอมืนไม่ขี้เลยเม่ทอลุ่นอี่อ่าคู่ตาตอนนี้แต่วอาคอนเฟิร์มไปแล้วบอกหนอเตวด่าดออ่ารัสเซียตางก็ซอนี่เตวิน่าตาคืเธอแล้วก็เตาแล้วก็บยรเพนนี่เลยนี่เมตาคือเธอแล้วอชัวเวดานี่รอวีบลอนนี่ตวเวดาวีปัพลาเเวน่าวีเดอรรวยันาดเวไดาแล้วก็เอากนพีประกอได้แล้คาซัคสถานอโกนี่หรอ we plan it rang swan ni koet do wei la chi cha i the wei da le kha kai ni aa awe copy yo ata khu ther committee tit pha ni de pa pla tho wei da pa mi pua pha tit pha le kan nu lo kho wei da asa le ka me pua khu ther o le ko yo do to bia pu ni pa no recall lu ik tho khu ik ya khu chi de ga ลุยกระโทคุยชิตะไกนี่เฮวะดาลปาร์ตี้เคลนิเยชินุยปาร์ตี้เน้อเนาะวีแพลนเดเลฟุสมัครอิสราอิล์95รายอ่าปัวเลตูโอ้เลปาร์ตี้อตาเบลอปูบาอปาร์ตี้อตาอะฟาลอบานิเคลคอมโยพอสซิบลินุยรอคลุยเวดาตะป้าคุชิโกเวดาคุยชิเยกไกนี่ลอปัวคุยชิเยกไกนี่ดาคอมโย เอาไวตูวอดาร์ตี้ปบ้านาตนคอตัเองนึลกดอตาตัว่ายในเดพลาเลกอบยอชาิาโอทอไปดาตักวปดายาเลือกวีอีที่พเลือกเนหึงหลอกรบ้าตสีก่อนี่หรอเออความยนในเดอไอดไม่ด้เลซาเวนในเดอตามมสิกไม่ได้อ่าดิมูริซิล็อกนะพลอัตมเลีนึงลอกรอ่าดิตดอกอบยปาเป็นนอกกวาไม่ได้ตาเลที่พอมีเลืมีป่ ดีตเด้อตาเบลตาปนอฟสุนี้เกทฮอสิโกไวดดนี่หรอคนเราอยากบัเกตุรันเจียพูหนามือเวด้ดีรอขีเด้อย่าเมดบิดีสุอยกบกระปดูทเลยแท็บเล็ตครับเมตาเจเนาะวิบลนี้ตันนี้เดอกวกดไวไดชิจอีเตวไวไดเลยปอตีเยชิดนุยฟื้ลาเวเลปปพลาทอไวไดาต่ดอกมิตกว่าป้ามูบ้าดาเตบลนใหญ่นี เคลลนี่เยจินุยพือบาซาดนากีโดเทวดาบาตาติยาเวดาเลอเคลลนี่กูดาตาเทคูพูลอเนาะคูพูลอเลอเมวนาปาร์ตี้เลออัมมีโดติธะภานี่อะโคตันดอนนี่เดบาตาติยาเวดาเลอตะคูทูอีลอเลอกะเชือนนุยหัวเวดาอะปวาติธะภาเอ่อเลอคะนุยลอคอลเวดาตะกึเนาะเตลลี่ที่โคดอนบี้นี่ กูดาเตตาฟูฟูอีเนาะเมเมลาอ่าผาเยจีตึฟูเลยละคอมยอกะมาบาดาตานีต่อเด้ออ่าโนโพมีโพละเมเถ่อเลอเอ่อเกเลกะปัวเกเลกะปาติณภาจีจานี่หร่อยชมูซะเนาะเอาคอมยอนี่ละกะอ่ามื้อล้านเลอปัวตี้ไฟกะโอป้าดูอะไรตานติบะเนาะอุดาตาลีจูนตาเฮบมาเปื้อตารอฮัว มีไม e ่มาก่อนี e ีเดดิเดอก็ปยอดิตดอมีอะไรอตาคือเธอตะาลอยหักับพระคีพระลาวนี่เดอเอ่อนึ่มหลอมาเปลี่ยนไว้หน้าตาเราโหที่พระยาชมมืจจานี่หลออะตานี่ดูไม่ไม่เลยอ่านนอก้นอีกอย่าชมว่ตาอ่าติ่าป้เจริญรัตนะปะจีจานี่หมอเนา้อมยนดีแต่เดอมีอะไรเมสซากับพระคีกับพระลาวโกับพระหลาอบหลอมือละทึกกกะอะตาคว่าเอ่ออภพู่เดอร์มโยอตุวทิฟันหน่งหลออ มาปรเวดาตาลกูที่ธภาพดอมมาอู้มาคริชโนเวดามีออนไลน์อเมตรานี่หนอวิทยาดิดาไว้เลยเยรกดอได้ใน NLD ปาร์ตี้นอเลอเวดาบาตาปิ้วกุเวดาอตุเวติธภาพปาร์ตี้ลักขิโรคิชิเตอร์เพียวปูกุนี่ดาตาลโมยาดิตัวเวอตุเวติธภาพนี่นอเตปาเวดาเลปรากตลาบ้านี่หนอเดปาสิอบานาเตปาเปติโดโกปักลอตด้วยอุกนาภัยนี่เด เนาะเราพรรคโค่นอากิเนตาตรากาลีเราชอบมีชอบเบอร์เนี่ยเราตากมาอันนี้ที่ชีไปเนี่ยอันนี้คีชีไปเนี่ยตบ้ากวาตาดีบานี่เต้าชีไปนี่บลอเนาะองซานซูจีอากมูดหลังนี่เต้าชีรวยเลื่อยกว่านะก็ใครจะตั้งกว่าพากเองงี้กันล่ะลีเดอร์เออคิบวาเนี่ยตั้งซอกุเอะกีเวด้าซูมิยะแต่เจี๊ปูเต็มไปด้เลยการเลือกตั้งในครั้งนี้รัฐบาลคู่ขนาน NUG และกองกำลังชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มได้ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านกับเลือกตั้งในครั้งนี้ เทวดาตาคือเธอตัวใหญ่นี่ด่าเอ็นยูจีเปดุเทเคร๋หนอเลอะเวด้าอ่าอู่เวด้าเลกิโกกะติระภัตนี่ดอกลุ่มลูกพาสุตาสุกเวติระภัตตโนอตุเวตโรไปด้านเหลือสู่เหลือสาสิกโหลเทวดาตาคือเธอเวนี่ ตเมตาคุเถฤอกวิอวาและอกชโคและอสอสีลามเมอตบาเทวดาจิตจานี่บ้ามิวกูตะเลเทวดาตะคุเถตะบ loy ใหญ่นี่บ่มีมากกว่านี่เทวดาอูดาตะเณอปาร์ตีฤออูเวดาฤเปยอสุติธาตะอีช่วยกว่าถ้วยอัตตประสพผลแค่ฤนุลอเปยอเวดานี่ลอปาร์ตีฤอตะอกยอตะอูตะคอตะวะละดาเปยอเปดุนี่ อันตนหลบอ่ะนอนฝือบะจิใจนี่บ่หนออกูได้ดอกนี่แหละเวรดาเอ็นยูจีเมรีเอ่อพระสุตัสสุเวติติบะภิภีนี่พี่เวรดาเลยตรัสถึงเธอไว้นี่ธรรมิตะคุเธอเลยอกะชั่วดอกมีอัตโตบาดนี่หรอเออทางกระซอนนี่ดอกก็เข้าไปได้ติไปนี่หรอเดี๋ยวมาว่าๆหนอตะมีเกตละเกณฑ์นี่ตรัสเลยบ่บาปาตุบาตามีออนไลน์โจญญาลอเวดาเตริเตวาเวดาอัตตาคือเธอ แตบรอไงหน่งดีคือรอีกรอเต็มไปได้เลยเมตตาคือเธอเลยเอาเร่เว่าอกเก้ชกดี๋ยวตด้อไม่ไหวตั้งใครเดไม่ด้อเดีเด้อเมตตาพลักขี่ราเลยบาเาาเล็ก่กเอไว้แเลยอ่าหลอไฟเลยเอาวันดูที่เจบมาใจตาขีเราเจเมตตาสูงเกียวเราไว้เสียบ้น er าดูตาขี้บ้านเราเจี่ยเมตตาสูงเหลือเด้อวางไวเต็มกำกวัตดไปเลย โอเคบาตนเตลเตแลมตมกโนบาเกตาเตเลเดโอเคยันเดเราเวนนีเราไม่ได้ก็มียอตาคุเธอเลตาตุอยยาอีอากาซนนี่หรอปาพลันตุเนียตีนโกปรที่นภาเท่หรอตารือ